วข้อต่อมานะคะ เรื่องของความท้าทายการจัดการโครงสร้างพื้นฐานทางด้านไอทีและปัญหาด้านการบริหารจัดการ การสร้างและการบริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐานทางด้านไอทีให้เป็นระบบที่สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างสมดุลและสอดคล้อง ก่อให้เกิดความท้าทายในหลาย ๆ ด้านด้วยกัน คือ หนึ่ง การจัดการความเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มและโครงสร้างพื้นฐาน สอง การบริหารจัดการการปกครอง สาม การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอย่างชาญฉลาด มาดูตัวแรกก่อนนะคะ การจัดการความเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มและโครงสร้างพื้นฐาน โดยส่วนใหญ่ โดยส่วนใหญ่แล้วการเติบโตขององค์กรมักเจริญรวดเร็วกว่าโครงสร้างพื้นฐานเดิม และพวกเขาก็จะมีขีดความสามารถในการปรับเปลี่ยนขนาดโครงสร้างพื้นฐานอย่างไร ในขณะเดียวกันองค์กรก็กลับหดตัวลง จะต้องทำอย่างไรเพื่อคงความยืดหยุ่น เนื่องจากพวกเขายังคงติดอยู่กับรายจ่ายจำนวนมากไปกับโครงสร้างพื้นฐานซึ่งเคยทำไว้ในอดีต การปรับเปลี่ยนขนาดหมายถึงความสามารถในการรองรับการเพิ่มขยายได้ในอนาคต ซึ่งเกี่ยวข้องกับขีดความสามารถทางคอมของคอมพิวเตอร์ ผลิตภัณฑ์ หรือระบบในการขยายขนาดเพื่อรองรับผู้ใช้ที่เพิ่มขึ้นได้ โดยที่ระบบยังคงทำงานได้เหมือนเดิมตามปกติ ทั้งนี้โปรแกรมใหม่ๆจะถูกจัดหามาและนำมาใช้งานร่วมกัน และด้วยปริมาณ transaction ที่เพิ่มขึ้น ย่อมทำให้คอมพิวเตอร์ทำงานหนักกว่าเดิม จึงต้องนำมาพิจารณาเพื่อนำไปสู่การวางแผนในขีดความสามารถ รวมถึงความจุของอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ สำหรับองค์กรที่ใช้แพลตฟอร์ม Mobile Computing และ Cloud Computing จะต้องมีนโยบายและวิธีการใหม่ๆ สำหรับบริหารจัดการกับแพลตฟอร์มเหล่านี้ พนักงานจะใช้โทรศัพท์มือถือเป็นโทรศัพท์ เป็นทรัพย์สินส่วนตัวของเขาในการเข้าถึงข้อมูลสินค้าคงคลัง รวมถึงส่วนงานอื่นๆ ในทางธุรกิจ โดยองค์กรนอกจากพัฒนานโยบายแล้ว ยังต้องพัฒนาเครื่องมือเพื่อใช้สำหรับติดตามการใช้งานของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดต การรักษาความปลอดภัย การควบคุมการเข้าถึงข้อมูล การควบคุมการใช้งาน ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยและการรั่วไหลของข้อมูลภายในองค์กร องค์กรที่ใช้ Cloud Computing และ Software as a Service จะต้องทำสัญญาข้อตกลง กับผู้ให้บริการเพื่อให้แน่ใจว่าฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์สำคัญสำคัญที่ใช้ในทางธุรกิจนั้นจะต้องพร้อมใช้งานเพื่อต้องการและต้องตอบสนองมาตรฐานขององค์กรในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยในในข้อมูลซึ่งขึ้นอยู่กับ การบริหารจัดการทางธุรกิจด้วยการกำหนดเวลาตอบสนองทางคอมพิวเตอร์ในระดับที่องค์กรยอมรับยอมรับได้และความพร้อมขององค์กรในการปฏิบัติต่อพันธกิจสำคัญสำคัญเหล่านี้เพื่อรักษาระดับผลการดำเนินงานทางธุรกิจที่พวกเขาคาดหวังต่อไป การบริหารจัดการและการปกครอง เป็นปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นมายาวนานระหว่างผู้จัดการระบบสารสนเทศกับผู้บริหารระดับสูง ซี อี โอ ก็คือใครจะเป็นผู้ควบคุมและบริหารจัดการโครงสร้างหลักฐานทางด้านไอทีขององค์กร แผนกและส่วนงานต่างๆ ควรมีความรับผิดชอบเกี่ยวกับการตัดสินใจทางด้านไอทีเป็นของ เอ่อ ทางด้านไอทีเป็นของตน หรือควรได้รับการดูแลและควบคุมจากส่วนกลาง อะไรคือความสัมพันธ์ระหว่างการบริหารจัดการระบบสารสนเทศในส่วนกลาง และการบริหารจัดการระบบสารสนเทศตามหน่วยธุรกิจต่างๆ ก็จะมีวิธีใช้จ่าย เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานให้แก่หน่วยธุรกิจอย่างไร ซึ่งแต่ละองค์กรจะต้องตอบโจทย์นี้ให้ได้ก่อน เพื่อให้ได้ซึ่งมาคำ เพื่อให้ได้มาซึ่งคำตอบที่มาจากความต้องการของตนเอง ต่อมาก็คือการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอย่างชาญฉลาด โครงสร้างพื้นฐานทางด้านไอทีจัดเป็นการลงทุนหลักๆสำหรับองค์กร แต่ถ้าองค์กรได้ใช้จ่ายหรือลงทุนไปกับโครงสร้างพื้นฐานเหล่านั้นมากจนเกินไป อาจส่งผลกระทบต่อฐานะทางการเงินขององค์กรได้ ในขณะเดียวกันหากลงทุนน้อยเกินไปก็จะไม่สามารถส่งมอบงานบริการทางธุรกิจที่สำคัญสำคัญได้ และอาจเสียเสียเปรียบคู่แข่งขัน คำถามก็คือ แล้วองค์กรจะต้องใช้จ่ายการลงทุนไปกับโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้จำนวนเท่าไหร่ ซึ่งคำถามนี้ใช่ว่าจะตอบกันได้ง่ายๆ คำถามในระดับถัดมาก็คือองค์กรควรซื้อและบำรุงรักษาส่วนประกอบโครงสร้างพื้นฐานทางด้านไอทีด้วยตนเอง หรือจะใช้วิธีการเช่าจากผู้ให้บริการ รวมไปถึงการบริการจากคลาวด์ แต่แนวโน้มการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทางด้านไอทีนั้นมักใช้วิธีการเอาท์ซอร์ส ซึ่งได้กล่าวถึงรายละเอียดในข้างต้น แต่อย่างไรก็ตามการตัดสินใจที่จะซื้อหรือเช่านั้นต่างก็มีข้อดีข้อเสีย ซึ่งก็จะ เปรียบเทียบให้เห็นว่าถ้าการจัดซื้อเนี่ยข้อดีคือเป็นวิธีที่ประหยัดที่สุดในระยะยาว สามารถใช้งานกับอุปกรณ์ต่างๆได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากทรัพย์สินนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของพวกเรา ข้อเสียคือต้องชำระเงินก้อนใหญ่ในครั้งเดียว รวมถึงเสี่ยงต่อความล้าสมัยในอนาคต และหากระบบเกิดปัญหา อา อาจจำเป็นต้องรับผิดชอบเอง ถ้าเป็นการเช่าข้อดีก็คือการ กรณีการเช่าระยะสั้นมีความยืดหยุ่นสูง ใช้ได้ดีกับระบบงานที่ต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มีการปรับเปลี่ยนอยู่เสมอ รวมถึง การไม่ต้องชำระเงินก้อนใหญ่ <coughs> ข้อเสียหากใช้งานระยะยาวจะมีค่าใช้จ่ายสูง และมีเพียงผู้ใช้บริการบางแห่งเท่านั้นที่ให้บริการเช่า รวมไปถึงผู้เช่าอาจมีข้อจำกัดในเรื่องการใช้งานอุปกรณ์ กรณีการใช้บริการจากคลาวด์อาจเป็นวิธีการประหยัดต้นทุนมากที่สุด อีกทั้งยังมีความยืดหยุ่นและง่ายต่อการปรับเปลี่ยนขนาด แต่องค์กรก็ควรประเมินตัวตัวเลือกนี้อย่างระมัดระวังในแง่ของความปลอดภัย และผลกระทบต่อกระบวนการทางธุรกิจและ workflow แล้ว และ workflow และบางกรณีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการใช้ซอฟต์แวร์บนคลาวด์อาจเพิ่มขึ้นมากกว่าการซื้อซอฟต์แวร์มาใช้งานเองก็เป็นได้ แต่องค์กรอาจได้รับประโยชน์จากการบริการใช้บนคลาวด์ ถ้าองค์กรต้องการมุ่งเน้นการทำธุรกิจหลักเป็นส่วนใหญ่ และต้องการความท้าทาย ในส่วนของต้นทุนต้นทุนที่แท้จริงของการเป็นเจ้าของทรัพยากรทางเทคโนโลยี ซึ่งรวมถึงต้นทุนด้านการจัดหาและการติดตั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ตลอดจนต้นทุนการบริหารฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการอัปเกรด การบำรุงรักษา การสนับสนุนทางเทคนิค การฝึกอบรม แม้กระทั่งต้นทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ และระบบสาธารณูปโภคที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน และการใช้ เป็นพื้นฐานในการพักอาศัย จึงเป็นที่มาของการคำนวณต้นทุนทั้งหมด หรือเราเรียกว่า ที ซี โอ การคำนวณต้นทุนทั้งหมดของ การเป็นเจ้าของเป็นแนวคิดที่ว่าด้วยการครอบครองสินค้าหรือทรัพยากรทางไอทีใดๆก็ตาม ไม่ใช่พิจารณาแค่เพียงราคาของตัวสินค้าเท่านั้น แต่ต้องพิจารณาถึงค่าใช้จ่ายแอบแฝงที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานสินค้าเหล่านั้น ยกตัวอย่างเช่น อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ที่ซื้อมาใช้งานนั้น จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเกี่ยวเนื่องอื่นๆ เช่น ค่าฝึกอบรม ค่าบำรุงรักษา ครั้นได้นำองค์ประกอบของต้นทุนเหล่านี้เข้ามาร่วมพิจารณาค่า ที ซี โอ สำหรับเครื่อง พี ซี เครื่องหนึ่งๆ ก็อาจ ก็อาจคิดเป็นต้นทุนมากกว่า สาม เท่าของราคาที่ซื้อมา ต้นทุนการจัดหาอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ในทางบัญชีจะตั้งไว้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ที ซี โอ ดังนั้นผู้จัดการจะต้องให้ความสนใจต่อการบริหารจัดการต้นทุนเพื่อให้รู้ถึงต้นทุนรวมทั้งหมดของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ที่ใช้ในองค์กร และมีความเป็นไปได้ที่จะลดค่าใช้จ่ายบางส่วนลงผ่านการบริหารจัดการที่ดี ทั้งนี้มีองค์กรหรือบริษัทขนาดใหญ่หลายแห่งด้วยกันต้องแบกรับต้นทุนนี้แบบซับซ้อนจากความเข้ากันไม่ได้ของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ เพราะว่าเขาอนุญาตให้แผนกหรือหน่วยงานต่างๆสามารถสั่งซื้ออุปกรณ์ทางเทคโนโลยีของพวกเขาได้เอง ในการเปลี่ยนแปลงมาใช้บริการคลาวด์จะช่วยลดค่าใช้จ่ายด้าน ที ซี โอ ผ่านการใช้งานรูปแบบ รวมศูนย์ กันมากขึ้น และยังได้ความเป็นมาตรฐานอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ อีกทั้งบริษัทสามารถลดขนาดทีมงานระบบสารสนเทศลง โดยอาจมีพนักงานเพียงไม่กี่คนในการรับผิดชอบงานสนับสนุนงานด้านโครงสร้างพื้นฐาน รวมไปถึงบริษัทยังสามารถลดความแตกต่างในโมเดลของคอมพิวเตอร์รุ่นต่างๆ และชิ้นส่วนของซอฟต์แวร์ต่างๆ ลงผ่านการใช้งานบนโครงสร้างพื้นฐานแบบรวมศูนย์ ทั้งนี้ระบบจะ บริหารจัดการจากส่วนกลางและยังสามารถแก้ปัญหาผ่านการควบคุมระยะไกล มาดูส่วนประกอบโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการจัดการอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ ส่วนประกอบต้นทุนก็จะมีการรายจ่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ด้านคอมพิวเตอร์ประกอบไปด้วยคอมพิวเตอร์เทอร์มินอลอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลและเครื่องพิมพ์ การจัดหาซอฟต์แวร์ก็จะมีเรื่องของรายจ่ายเกี่ยวกับค่าลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ของผู้ใช้แต่ละคน การติดตั้งก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการติดตั้งคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ การฝึกอบรมเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการฝึกอบรมระบบสารสนเทศทั้งผู้ ระดับผู้เชี่ยวชาญและผู้ใช้ การบำรุงรักษาค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการอัปเกรดอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ โครงสร้างพื้นฐาน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการจัดหาบำรุงรักษาและสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐาน ดาว downtime ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับระบบล่มหรือมีปัญหาทางฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ พื้นที่และพลังงาน รายจ่ายเกี่ยวกับค่าเช่าสถานที่ ค่าสาธารณูปโภค และการใช้พลังงานของเทคโนโลยี ก็ขอจบของส่วนนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ